สวัสดีค่ะ กำลังจะตำส้มตำนะคะกำลังสับอยู่ บอกให้อีหนิงอันเสียบปลั๊กเอ้ยอันต่อ YouTube ให้แหน่ก็บ่ต่อพอได้เปิดเพลงฟัง ผู้ใดอยากกินส้มตำมากินได้จ้ะนะ <laughs> สับไปแล้วจักว่าสิได้ตำบ่ได้ตำสับแล้วเจ้าสิได้มีแต่ตอนบักใหญ่ๆโคโลเคเลมีแต่ตอนใหญ่ๆมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ
มาออกตัวหนึ่งหรือกูบ่ถือ
ยายเราไป
แม่มาขอกูบ่ถือ
บิงก็มีอยู่แหมบ่เอาใส่บ่เฮ็ดแหมปลาต้องเฮ็ดตากแดดด้วยถ้าปิ้งจั่งซี้มันแซ่บอยู่มะละกอนะคะ จะตำมะละกอ <laughs> แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ